สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนจัดให้นะคะ เดี๋ยววันนี้ม่อนจะลงลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนานะคะ เด่นงวดนี้นะคะ มันให้เป็น 9 กับ 2 เนาะ ก็จะมี 92 94 95 25 64 78 27 28 10 นะคะ 10 รอบนี้ตรงกับวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่ 13 67 นะคะ อันนี้ค่ะเพื่อนๆก็ลาวพัฒนานะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ มันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆและ FC ทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ